จังหวัดอุบลราชธานีโดยสำนักงานชลประทานที่ 7 นะครับได้มีการลงพื้นที่ประชุมประชาคมเพื่อสร้างความมีส่วนร่วมในโครงการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำในเขตพื้นที่ของอำเภอบุณฑริกครับ ที่ศาลากลางบ้านบ้านโน่นน้อยตำบลโพมงามครับอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนี่คือภาพบรรยากาศที่ทีมข่าวเครือข่ายของเราได้ส่งเข้ามานะครับโดยทางโครงการชลประทานอุบลราชธานีสำนักงานชลประทานที่ 7 ครับโดยนายธนากรองค์สถาพรหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่5พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชลประทานครับลงพื้นที่ประชาคมโครงการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำในเขตพื้นที่อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีลงไปที่นี่เพชรหยังแน่ เพื่อไปสร้างการมีส่วนร่วมให้พี่น้องประชาชนผู้ที่ใช้ประโยชน์จากอ่างนี้ มาสอบมาถามกันแนว่าขันสิปรับปรุงอยากปรับปรุงส่วนใด
อืม
ขันทางราชการปรับปรุงแบบนี้เหมาะสมบอเพียงพอต่อการใช้งานบอพร้อมรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของพี่น้องประชาชนหลังจากที่ฟังแล้วยกมือให้การเห็นชอบแล้วจังได้แล้วก็จะเอาข้อมูลนี้ครับไปประกอบในการดำเนินโครงการ
ค่ะ
งานนี้การลงพื้นที่มีผู้นำชุมชนพี่น้องประชาชนและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาร่วมในการประชาคมเพื่อที่จะช่วยกัน
ค่ะ
บริหารจัดการน้ำในพื้นที่ครับ